ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของคู่รักทั่วๆไป ฉันต้องปรับตัวให้ได้ พัฒนาไปเป็นตัวแม่ skinship ให้ได้เร็วที่สุด
คุณดำครับ
อ้าคุณลุง <laughs> ไม่ค่ะ
คงรอนานเลยสินะครับ
เพิ่งถึงไม่นานเอง ได้ยินมาว่ากาแฟร้านนี้อร่อยมาก เรารีบเข้าไปกันเถอะค่ะ รอฉันด้วยสิคะคุณลุง
หล่อมากเลยอ่ะ
หล่อสุดๆเลยใครอะ
ก็เป็นนายแบบหรือเปล่าวะ
สงสัยมากับใครอะ
นั่นน่ะสิ
Let's live in a me. Just step by step. Sorry that I'm quick the foot I walk your step. I'm wondering now.
เฮ้ยหล่อจัง
โอ้ยตายแล้วดึกทางนี้แล้ว
แก้วนี้มอคค่าครับ
ต้องอร่อยมากแน่เลย
<laughs> ตรงปากคุณมันเปื้อนครีมนะครับ
ตรงไหนล่ะคะ
ตรงนี้ครับ ใช้ทิชชู่เช็ดดีกว่าครับ อ๋อ อืม
สุดยอดเลย
โอ้ยนั่นน่ะสิ
สงสัยนางคงรักข้างเดียวแน่ๆเลยเนาะ
โอ้ย อืมนั่นน่ะสิหมดโปรแล้วมั้ง
ไม่ก็คงเป็นช่วงหมดโปรอะ
ใช่หมดโปรหมดโปร
ช่วงหมดโปรบ้านเธอสิ เพิ่งคบกันได้สี่วันเองยะ ไม่ใช่รักข้างเดียว แต่รักกันกลมเกลียวต่างหาก เมื่อวานเพิ่งมีจูบแรกที่ร้อนแรงกันด้วย
ดื่มกาแฟเสร็จแล้วไปไหนกันต่อเหรอครับ
ฉันหาสถานที่เดทไว้แล้วล่ะค่ะ
iQiyi ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。